บอกพี่เจี๊ยบอยู่ครับตอน
เพราะอะไรถึงนอนไม่หลับน้องชาย
ไม่รู้ครับ
มันกังวลกดดันหรือไง
มีส่วนครับ
อืม แล้วพอได้ชนะวันนี้เป็นไงครับ
โล่งใจมากครับ
กินเหล้าเด้อหน้ามึงกินเหล้าเด้อ
โล่งใจมาก
แล้วพี่ออกมาเป็นไงครับเสาโท
เขาฝีมือครับถ้าถ้าเป็นแต่ก่อนสู้ยากครับสู้ไม่ได้เลยแหละ
อืม พี่บอกว่าขอหายใจอีกสองไฟต์อยากเจออีกได้ไหมครับ
ได้ครับได้แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
พิกัดเท่าไหร่ครับ
ก็ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับ
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดนะ
ครับ
ไฟต์นี้ต้องไปเสริมจุดไหนบ้างครับ
ก็ การตัดสินใจครับเพราะว่ายังต่อยตามใจตัวเองอยู่ครับ
อืม
ต่อยตามใจตัวเองอยู่ไม่ดูอาการคู่ต่อสู้ครับ
อืม
ครับต่อยตามใจตัวเองก็ปรับปรุงครับ
อืม
ครับครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับน้องชาย
ขอบคุณพี่พี่แชมป์ครับแล้วก็อาจารย์สิริแล้วก็สจโต้งปราจีนครับแล้วก็พี่เจี๊ยบพี่มีแน่ครับ ที่สนับสนุนครับครับ
อาชีพเท่าไหร่ครับไฟต์นี้
สามหมื่นครับ
สามหมื่นบาท
สามหมื่นบาทจากใคร
ท่านสจโต้ง
จากพี่เจี๊ยบแล้วก็สจแล้วก็พี่มีแน่ครับ ครับผมครับครับครับขอบคุณครับครับ